กลับไปตอนที่เราแสดงยังไงบ้าง
โอ้ มันคนละรูปแบบเลย
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นที่แม่เล่นมัน ก็ยังต้องเป็นแบบโอ้ใส่ขนตาปลอมประมาณ2ชั้น มีจะงอยทำผมแบบทรงจินนุ่งจินนี่อะไรอย่างงี้
พอมาในเวอร์ชันนี้เห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกว่าเออมันก็ดีที่แปลกใหม่หรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็ทันสมัยขึ้นแล้วก็ ตอนแรกเลยที่รับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ ถามก่อนว่าเฮ้ยแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าอะไรก็ได้ขอไม่เป็นแม่พระเอกนะเพราะว่า อ้าวไม่เพราะว่าตอนเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยแม่พระเอกจะเป็นอะไรที่แบบรันทดมากจะต้องไปอยู่
อ๋อโจรอยู่กระต๊อบ
กระต๊อบ ไปแบบอยู่เลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยบอกพอแล้วชีวิตเลี้ยงควายมานานมากแล้วตอนสาวๆขอตอนแก่นี่ขอแบบ
อยากรวย
อยู่สบายเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดถึงมันกลับมาไหม
เขาเลย ฮะ
ความคิดถึงมันกลับมาไหม
มันกลับมาแต่ว่าก็อย่างว่าคือเขาเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆพอมาเล่นแล้วมันยังมีความกลิ่นอายเป็นมนต์รักลูกทุ่งฉบับที่เราเคยเล่นไหมพอลองมาเล่นในเวอร์ชันนี้
อีแม่เราดึงให้เป็นแบบแนวนั้นหน่อย ของเขาอาจจะแบบว่า ทันสมัยไปหน่อยแต่อีพ่ออีแม่ก็ยังแบบคงความเป็นนิดๆของลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตกลงเราเล่นเป็น
เป็นใครนะสรุปว่า
เป็นแม่นางเอก
อุ้ยรวยแน่นอน
รวยแน่นอนมีอันจะกิน
ก็คือรอสินสอดอย่างเดียว
ไม่ก็ตอนยุคนั้นเราเล่นเราก็เล่นเป็นบุปผาใช่ไหมก็เป็นแนวแบบว่าเราก็รวยอยู่แล้วแต่ว่าแก่นแก้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเรามาเล่นรู้สึกว่ามันคนดูสมัยนี้เขาจะเข้าใจไหมกับคำว่ามนต์รักลูกทุ่งพอพี่ต้อมได้เล่นเอง
อุ้ยมันก็คนละแบบเลยอ่ะมันก็คนละแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มาแบบสมัยใหม่มีโทรศัพท์มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงแล้วก็ พอ ชาลอตมาเล่นก็ไม่ได้เป็นแนวว่าแบบโอ๊ยต้องหวานซื่อ ให้เป็นแบบอ้าวสรุปว่า
ความ
สรุปว่า เจนนี้เปลี่ยนเป็นแบบเอ๊ะลูกสาวนี่ได้เลือดแม่มาเต็มๆหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่ต้อมตอนที่เราเล่นเวอร์ชันเก่าเราคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาอยู่ในอาณาจักรมนต์รักลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งณวันนั้น
ไม่ได้คิดหรอก ไม่ได้คิดหรอก
ในรอบกี่ปีนะแอบถาม แม่หนูใจร้ายไปไหม
ใจร้ายมากลูกเอ้ย
แต่แม่ก็คิดอยู่
แต่มันมีสามเวอร์ชันใช่ไหมของพี่น่าจะเวอร์ชันที่สามแล้วใช่ไหมเพราะเวอร์ชันแรกแล้วก็มีมันมี
ของพี่ต้อมเวอร์ชัน2ป่ะครับ
สอง
แล้วก็มีเวอร์ชัน 3ไปก่อนหน้านี้
สอง คือแม่มิตรเพชรลามิตรเพชรลาเวอร์แรก
แล้วก็มี คือ
แล้วก็เป็นเวอร์ของเนี่ยแหละเวอร์ที่สองเป็นรุ่นแม่ตายแล้ว
รู้อายุเลยสิ ไม่หรือบอกว่าคนนี้หรือบอกคนนี้รู้อายุเลย
แล้วก็
ไม่ที่บ้านมีทีวีครับ
อ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็อุ้ยเวอร์
แล้วมันมีเวอร์3ที่เป็น
มีเยอะมากนะ
ใช่ปอทฤษฎีก่อนว่า
โอเค38นะลูกแม่ไม่ต้องย้อนเองแล้วใช่ไหมว่ากี่ปี
เออมันมีพอกับจานอีกอันนี้เวอร์สี่
เออ
อันนี้เวอร์สี่
มีที่
ช่องสามกอง
กบสุวรรณันท์เล่นด้วยแล้วก็ มีของช่อง3ด้วย แล้วก็มีพี่ตัวสรัญยูกับพี่เออนันต์ อุ้ยหลายเจนอยู่หลายเจนอยู่
แต่ของพี่ต้อม38
ค่ะ
อายุนะ
ไม่ที่เล่นน่ะ38
จริงๆจริงๆพี่ต้อมเราได้ร้องเพลงไหม ได้โชว์ลูกคอไหมเวอร์นี้เวอร์นี้เวอร์นี้
ตอนนี้เหรอ วันนี้ไม่ดีกว่า
ก็คือเวอร์นี้สวยๆเป็น
<laughs> ไม่ถ้าร้องก็คงด่าลูกเขยอ่ะ ก็คงเดี๋ยวก่อนนะ
ให้พี่ต้อมฝากเวอร์ชันนี้ก่อน
ฝากเวอร์ชันนี้นิดนึงค่ะสำหรับมนต์รักลูกทุ่ง
ก็โอเวอร์ชันนี้นะคะลูกๆคือเล่นกันแบบว่าเต็มเหนียวเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจอุ้ยไม่เป็นไรแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วแต่เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆก็ดีค่ะแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆด้วยเนาะ
พี่ต้อมวันนี้
ครับ
ทุกอย่างเข้าที่ดูสวยดูแบบว่า
เป็นไงคะเข้าที่เข้าทางหรือยังคะพี่
คิดว่าอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงๆเขาคงยังบวมอยู่
มันยังมีตรงไหนที่รู้สึกว่าอีกนิดนึงมันจะเข้าที่แล้วเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆแต่รู้ว่าโอเคช่วงตาช่วงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เข้าที่หรอก
จริงๆพอย้อนกลับไปตอนที่มันเพิ่งทำใหม่เสร็จใหม่ๆมันต้องฝ่ากระแสคนที่แบบตีเตียนยังไงบ้างนะตรงนั้น
สภาพจิตใจเราอะ
ตอนนั้นเหรอเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า timing ในการปล่อยอ่ะมันเหมือนที่แบบ ทำอย่างดาราทั่วไปที่ทำมันก็จะไม่กระทบมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่านะตอนนี้ที่มันกระทบมากก็คือเขาลงเร็วไปหน่อยแค่นั้นเอง
หมายถึงพอเราทำเสร็จก็อาจจะแบบว่ารีบโปรโมทไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็คือยังไม่เข้าที่อะไรอย่างนี้
ใช่ มันยังไม่เข้าที่หรอกเพราะมันเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมันเข้าที่ไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเราทำใจกันอยู่แล้วว่าการทำศัลยกรรมน่ะอันนี้เรารู้ว่ายังไงเนี่ยมันต้องรออยู่แล้ว3 เดือน6 เดือนทุกอย่างมันเข้าที่ไม่ว่าจะเป็นจมูกทำนมทำตาทุกอย่าง มันต้องรอเวลาเราก็ไม่ได้เครียดกับตรงนั้นที่ว่า อุ๊ยทำไมรับไม่ได้หรอที่แบบว่าก็รู้อยู่แล้วไหมศัลยกรรมมันต้องบวมใช่รู้แต่ว่า ทุกคนมันจะต้องมี timing ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆนอยกับกระแสไหมพี่ต้อมจากที่คนเห็นภาพแรกที่ออกรูปศัลยกรรม วิจารณ์กันไปก่อนตัวนี้ไม่รอผล
ตอนแรกคือยังไม่ได้เครียดกับ คือเรายังไม่ได้เห็นดีกว่าก็เลยยังไม่ได้เครียดเนาะช่วงแบบอาทิตย์แรกๆก็ยังตาบอดอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ยังไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันเริ่มมาเครียดตรงที่ว่า เรามีงานที่รอรับอยู่แล้วก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์ แล้วมันมากระทบตรงที่ว่า เขาบอกว่า มันมีรูปแบบนี้ออกไปอ่ะมันเสียภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เขา
เขา cancel เราเลยไหมคะ
เขาก็ cancel แบบกลางอากาศ
อ๋ออันนั้นถือว่าสูญเงินไปเป็นก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ก็อย่างที่หนูรู้ว่า
อ่า ค่ะ
พรีเซนเตอร์ถ้ามันขึ้นบิลบอร์ดหรืออะไรใดๆแล้วมันไม่ได้ราคาหลักหมื่นหลักแสนถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ไม่ได้บอกความจริงว่า เอ้ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย มันค่อนข้างกระทบกับเราเพราะถ้าบอกเราก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะไม่เสียโอกาสใดๆในชีวิต
แล้วจริงๆเราได้มีโอกาสอธิบายไหมก่อนที่มันจะหลุดมือไป
อธิบายค่ะ
แต่เขา
เขาไม่รอ
ไม่ฟัง
แล้วทางนั้นเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงปล่อยเร็วจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกับเขาไหมคะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องทำก็ใครๆเขาก็โปรโมทแบบนี้กัน
แต่ว่ามันทำให้เราหลุดไปอีกหนึ่งตัว
แต่ใครๆทั้งที่นี้คือไม่มีดารานะ
เราก็เป็นแค่ที่เป็นดารา
คือคนธรรมดาแต่เป็นอินฟูใช่
แล้วพอตอนนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ความสวยที่ต้องแลกมากับการสูญเสียเงินล้าน
มันตรงนั้นมันก็ร่วมด้วยแล้วก็อีกตรงนึงเมื่อก่อนเวลาเราไปไหนก็จะแบบว่าโอ๊ยคิดถึงจังเลยอยากถ่ายรูปด้วยโอ๊ยสวยจังเลยแต่ตอนนี้แบบ หน้าใหม่โอเคแล้วนะคะมันคือคำปลอบใจที่เรารู้ว่าแบบเขาปลอบใจเราแต่ว่า
เออรักษาน้ำใจอ่า
เราไม่ต้องการอย่างนั้นแล้วแฟนคลับเราก็ไม่ต้องการที่จะเห็นเราเป็นแบบนั้นนึกออกปะ
ไม่แต่ไม่งั้นถ้าถามแบบชาวบ้านเลยถ้าย้อนกลับไป
อยากทำไหม
อะไรนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปอยากทำไหม
อยากจะตัดสินใจทำเหมือนเดิมไหมถ้าย้อนเวลากลับไปได้
อยากเป็นรอบต้อมรัชนีกรคนที่ทักว่าอ้าวพี่ต้อมสวยเหมือนในทีวีเลย
เอาจริงๆนะคือก่อนหน้านั้นอะไม่ได้คิดที่จะทำ จนก็ตื้อจนแบบ ตื้อนานมาก ก็เลยแบบทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าการทำครั้งนี้มันทำให้ character ต้อมรัชนีกรที่คนภาพจำ ไปไหมครับหรือว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับมาสู่จอเหมือนเดิมแฟนคลับเราก็ยังตามแหละไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนเขาก็ตามอยู่แล้วเพราะเขาตามที่เขาชอบดูละครเราชอบที่แบบว่าเป็นแม่แวดๆหรือว่าเป็นแม่เจ้าน้ำตาเขาตามเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือ อย่างเวลาไปเจอข้างนอกอ่ะก็รู้อยู่ว่าอ๋อเขาก็เจอรัชนีกรแหละแต่คำทักทายมันเปลี่ยนไปเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยการทักทายแบบเดิมๆมันแบบ คือถ้ายูมีคนมาถามยูว่า หน้าโอเคแล้วนะไม่แก่แล้ว ยูโอเคปะ มันไม่โอเคนะลูกรู้ว่าแก่แล้วแต่แบบ อย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมพี่ต้อมที่พอทำศัลยกรรมมาแล้วแบบเจอการวิจารณ์หนักหน่วงขนาดนี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเอา บางคนก็เอามาล้อเป็น
ไปหน้าเหมือน
หน้าเหมือนคนนั้นคนนี้
หน้าเหมือนอ่ะ
อะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็เข้าใจแหละ เข้าใจในยุคในสมัยแหละ แต่ว่าเฮ้ยคือ ก็ไม่มีใครเขาเคยทำกันเนาะ
อันนั้นวันนี้ความพึงพอใจกับณวันเนี้ย ที่ส่องกระจกดูแล้ว
แม่ไม่ได้บอกเลยว่าเขาทำไม่ดี แม่ไม่เคยพูดตั้งแต่วันแรกไม่เคยพูดเลย ดีหมด แล้วก็สวย แล้วก็ถามว่าตั้งใจไหม เขาตั้งใจทำให้ คุณหมอก็ตั้งใจทำให้แบบ รู้แหละแผลปงแผลเป็นใด ๆ แบบ ไม่มีคุณหมอทำเก่งจริง ไม่ได้ว่า
ปัญหาที่เคยเป็นของการ
ปัญหาก็ไม่ได้หนักมากขนาดที่บอกว่าแบบโอ้โหไปทำมาซับซ้อนไม่เคยนะ แม่แก้ครั้งเดียวในชีวิตนะ คือตอนอายุ 20 กว่ายังไม่ 30 ด้วย แต่ที่บอกว่าโอ้ซ้ำซ้อนนี่ก็
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
แต่แรกกับคำ
แต่ว่ามันก็ไปตามวัยเนาะก็ 50 กว่าไปแล้วเนาะมันก็มีหย่อนคล้อยตามธรรมดา ก็เหมือนที่ทุกคนเขาก็ทำกัน อันนั้นแหละที่เราคิดว่าเออทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าในแง่ศัลยกรรมคนจะมองว่าพี่ต้อมหน้าเด็กลงตรงนี้เรามันภูมิใจแค่ไหน
อันเนี้ยก็ happy แหละ แต่ถามว่ามันชินกับหน้าใหม่หรือยัง มันก็แค่ยังไม่ชินกับการที่เราจะต้องมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชิน แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะปรับตัวได้เองอะไรอย่างเงี้ย
คนข้างกายเราว่ายังไงบ้าง
คนข้างกายไว้ยังไงคะคนใกล้ชิด
โอ้
เขาชินกับเรามะ
นางก็คงพยายามชินเนาะ
นึกว่าได้แฟนใหม่หรือเปล่าคะ
<laughs> ฮะ ไม่รู้ปลอบใจหรือเปล่าทั้งลูกทั้งแฟนเลย ก็อารมณ์ตื่นมาตอนเช้าก็อุ๊ยใครเนี่ย
เออ
หน้าเด็กลงไงคนก็นึกว่าได้แฟนใหม่หรือเปล่า
ฉีดยาหรือเปล่าฉีดยาแม่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
เออไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยอะไรก็เอาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยของเขาคือสวยหรือไม่สวยวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างแฟนเราไม่เคยห้ามเรื่องที่เราจะทำสวยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ต้อม
ก็ไม่ค่ะเขาก็แบบว่าโอเค อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้ล่ะคะยังสมมติในอนาคตข้างหน้ายัง
ยังมีแผนในการที่จะแบบว่าเพิ่มเติมหรือว่า
จะทำอีกไหมหรือว่าพักก่อน ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง ๆ นะ ก็ยังไม่ได้คิดก็ตอนก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบอยากจะทำคือกลัวไหม กลัวทุกครั้งที่ทำศัลยกรรม คือกลัวในที่นี้คืออ่ะโอเค ถ้าฉีดยาชงยาชาโอเคมันได้อยู่ เพราะมันแค่ฉีดยาชา แต่ถ้าดมยาเนี่ยคือคิดนะว่าแบบ เฮ้ย
จะตื่นไหม
จะตื่นไหม ยังมีสองหน่อต้องดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออนางก็กำลังจะแบบเออเป็นสาวด้วยอีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งก็โอ้โหยังไปไม่ถึงฝั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปก็คือบทรันไอ้บทรันทดไม่รับแล้วเพราะหน้าเราดูแพงขึ้นต้องเป็นคุณหญิงคุณนายเท่านั้นแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ค่ะรันทดก็เล่นได้
ตอนนี้ต้องเอา
รับหมด
เงินไว้ก่อนเอาเงินไว้
เอาเหรอ
เออค่าเทอมลูกเหนือสิ่งอื่นใดลูกเอ้ย
ก่อน
แล้วพอหน้าใหม่มันมีงานเข้ามาเยอะไหมครับหลังจากที่เราสูญเสียงานเก่าๆไปอะไรอย่างเงี้ย
มันทดแทนกันได้ไหม
ตอนนี้มันยังค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ บางคนก็ยังแบบยังไม่รู้ว่า เอ้ยเขาดีขึ้นหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยังไม่กล้าติดต่อ
อ๋อก็เลยยังไม่กล้าติดต่อทาบทาม
แต่ว่าบางเจ้าที่แบบว่า ไม่รู้อะถึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นรัชนีกรยังไงกูก็เอา อันนั้นอะเขาก็ยังมีอยู่
พี่ต้อมเราขอย้อนถามถึงกับการที่เราหลุดพรีเซนเตอร์แล้วละครเราหลุดด้วยไหมครับพี่
ละครตอนนั้นยังไม่ได้คิดยังไม่ได้รับ แต่อันเนี้ยมันต่อเนื่องมาจากที่แบบว่า คุยดีลกันไว้นานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพจิตใจมันมีความน้อย
มันก็ยังน้อยอยู่เนาะน้อยหน่อยหน่อยอยู่แหละ
นอยเหมือนกัน
เออ
แต่ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าหลายคนตกใจที่ปล่อยโฮเลยทีเดียวตอนนั้น
ไม่หรอกช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบมันกดดันด้วยแหละ แล้วก็มันมีภาพบางภาพที่เราเองยังไม่ได้คิดว่าเราจะได้เห็นด้วยซ้ำแล้วมาได้เห็นตอนช่วงหลังแหละเราก็เลยแบบ มันรุนแรงไป
อันนี้กี่เดือนแล้ว
จะ2 เดือนแล้วค่ะ2 เดือน 2เดือน
แล้วจะไปเช็ค
แล้วที่ประมาณ3 เดือนมันถึงจะเข้าที่หรือว่าต้องไป check up
ไม่รู้เขาบอกประมาณ3 เดือน
ก็จะสวยเป๊ะมากเลยค่ะ
ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
สาธุค่ะ
ไม่คือ
<laughs>
ดูตึงดูสดใสขึ้น
หมายถึงว่าแบบ
มันดูฟูขึ้น
ก็ยังเป็นต้อมรัชนีกรคนเดิม
มันดูฟูขึ้น ดีใจจังเลยลูก
ก็ถึงจะบอกไงบทรันทดไม่ต้องเล่นแล้วเล่นคุณนายเถอะ
อ๋อเหรอ อะไรก็ได้ค่ะ
โงเ่เฮงก็เปลี่ยนนะครับพอเราทำมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไหมครับ
เออ
ไม่รู้แม่ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่า ปีนี้ราศีพิจิกดี แม่ก็โอเค
พิจิกดี
<laughs> พิจิกดี อ๋อ
ขอบคุณค่ะพี่ต้อม
แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็ฝากลูกสาวด้วยนะคะ
ได้ก็คือกำลังเข้าวงการเต็มตัวเลยใช่ไหมครับตอนนี้
เห็นว่าเดบิวต์ทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่นางตอนนี้กำลังซ้อมเต้นกำลังเข้าค่ายเรียบร้อยแล้ว
ถาม ดิ เราได้คุยกับลูกเราใช่ไหมพี่ต้อมเพราะว่าลูกเราไม่ค่อยคุยกับเรา
ฮะ ลูกไม่ค่อยคุยกับเรา
<laughs>
ลูกจะส่งไลน์มาด้วยภาษาแปลกๆอย่างฟอฟันดอเด็ก
อ่าอ่าอ่า อ่า
แรกๆก็ไม่เข้าใจไอฟอดอมันคืออะไรวะไอฝันดี
อ่าอ่า
บอกว่าเขียนเต็มๆก็ได้นะลูกกูโง่อย่างเงี้ยนะ
จริงๆการสื่อสารมันมากขึ้นไหมหลังจากที่เขามีความสามารถพิเศษแต่ว่าแม่ก็แบบไม่ค่อยได้รู้มารู้ตอนหลังๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้แหละ แต่ว่านางไม่ให้เจอ นางไม่ให้เห็น นางจะไม่บอก
อ่า
เราก็จะรู้จาก คนรอบข้างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นลง
ทีมงานก็จะแอบแบบว่า แม่น้องทำอันนี้นะ น้องทำอันนี้นะ แล้วก็ส่งไลน์มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แสดงว่าเขาไม่ชอบให้แม่ดัน
ไม่นางคิดว่านางเขิน
อยากไปด้วยตัวเอง
นางขี้เขิน
อ๋อพี่อา
นางขี้อาย
และนี่น้องอยู่กับค่ายไหนยังไงเดบิวต์กับอะไรยังไง
ใช่อะไรเงี้ย อัปเดตหน่อยค่ะ
ค่ายดูซิจำชื่อค่ายไม่ได้แล้ว
เนี่ยลูกดูอยู่นะแม่
เป็น ร้องเพลง
ร้องเพลงลูกร้องเพลงร้องเพลง
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าเดี่ยว
น่าจะสองคนค่ะเขาเรียกนะ
ดู
อันนี้คือ
ดูโง่ไหม
อย่างนี้แสดงว่ายืนยันว่าลูกดังเพราะลูกเอง
ดังด้วยตัวเอง
มันต้องดังด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเพราะแม่ไปช่วยกับร้องเพลงไม่ได้
อันนี้คือเดบิวต์เรียบร้อยแล้วก็คือจะมีผลงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่าจะเร็วๆนี้เดือนหน้า
คุณแม่ support ยังไงบ้าง
ไม่ซับเลย
เพราะลูกไม่ให้ลูกไม่ให้แม่ไปยุ่ง
<laughs> ลูกไม่ให้
ลูกบอกอย่ายุ่งแม่
ลูกไม่ให้อ่ะไม่อนุญ เลยขนาดว่าจะขอแค่แบบส่งคนไปดูแลแทนแม่ มันก็ไม่เอา มันหยิ่งก็มันหยิ่ง
แล้วนะวันนี้เป็นไงบ้างพอลูกเราได้เดบิวต์แล้วแม่ภูมิใจแค่ไหนว่า
อีแม่นะภาคภูมิใจแต่นางไม่รู้หรอกว่าอีแม่ภาคภูมิใจ นางก็จะเก็บทุกสิ่งอัน
แต่เด็กอาจจะไม่พูดก็ได้พี่ต้อม
มันไม่พูดเลย
เออ
สุดท้ายแล้วอยากให้ขายงานแทนลูกว่าลูกจะอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
จะได้ชมเมื่อไหร่
ลูกฉันสวยลูกฉันเก่งว้าย
ไม่เป็นไรลูกเราทำได้
ค่ะก็ฝากน้องด้วย น้องเป็นว่าน้องเป็นเด็กขี้เขิน น้องขี้อาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยสนับสนุน ทุกคนช่วยให้กำลังใจ ก็คิดว่านางคงทำได้ค่ะ
โซเชียลของน้องไหมคะจะได้
แม่จำได้อยู่
แฟนๆจะได้ไปดูหน้า
เวโรนิก้าวาสฟี่ค่ะ เวโรนิก้าวาสฟี่แน่
โอเคขอบคุณค่ะพี่ต้อม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ